ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้คือชา Forest Elegant White Tea หรือว่าชาขาวพันปีของชาวสวนอารันที บ้านวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย นี่เป็นชาที่ได้รับรางวัล Grand Gold Prize หรือว่าชาที่ได้เป็นแชมป์ในการประกวดชาโลกในประเทศญี่ปุ่นของปีนี้ นี่ถือเป็นความสำเร็จในวงการชาของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลใหญ่สุดของงาน ติดต่อกัน สอง ปีซ้อนครับ หลังจากปีที่แล้วชาจากไร่ชาวังพุตานดอยแม่สลองได้รับรางวัลนี้เช่นกัน เจ้าของชาที่ได้รับรางวัลบอกว่าชาขาวที่นำไปประกวดมาจากต้นชาที่มีอายุนับ หนึ่งพัน ปี ซึ่งเป็นต้นชาอัสสัมตามธรรมชาติ
ที่วาวีพื้นที่วาวีเราเนี่ยจะมีชาประเภทนี้เยอะค่ะ ค่ะก็คือจะมีชาป่าโบราณเยอะซึ่งจะแตกต่างจากพื้นที่อื่นและแอมคิดว่าในส่วนของลักษณะอากาศ ลักษณะภูมิศาสตร์เงี้ยค่ะมันส่งผลต่อรสชาติชา
ทางผู้อำนวยการของสถาบันชาและกาแฟมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปส่งเสริมการผลิตชาคุณภาพนี่แหละค่ะ จนได้รับรางวัลระดับโลก ทางผู้อำนวยการก็เปิดเผยนะคะว่าหลังชาไทยได้รับรางวัลสูงสุดของงาน สอง ปีซ้อนก็กลายเป็นที่สนอกสนใจ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดโลกมากขึ้นค่ะ
ก็ชาไทยยังไม่ค่อยรู้จัก ในเวทีสากลเท่าไหร่นะคะ แล้วพอเราได้รางวัลนะคะในมาเรื่อยๆนะคะ คนต่างชาติเริ่มหันกลับมามองชาในประเทศไทย เริ่มมาหาชาที่มีคุณภาพที่ดี เราต้องบอกว่าแต่ละประเทศในการผลิตชา มีลักษณะ character ของชาที่ไม่เหมือนกันแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนประเทศไทยเราอาจจะมองว่าเราทำชาเนี่ยค่ะ เราทำตามจีน เราทำไต้หวัน แต่จริงๆแล้วอ่ะปัจจุบันเนี้ยค่ะ เราทำชาด้วยฝีมือคนไทยเอง
การคว้าแชมป์โลกครั้งนี้ครับเกิดขึ้นในการประกวดชาโลกที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณปลายเดือนตุลาคม ซึ่งชาจากประเทศไทยคว้ามาได้ สี่ รางวัล คือรางวัล Grand Gold Prize หรือว่าชนะเลิศอันดับหนึ่งแล้วก็ Gold Prize หรือว่าชนะเลิศอันดับสองอีก สาม รางวัล ซึ่งทั้งหมดเป็นชาจากดอยวาวี ดอยแม่สลอง และดอยพญาไพรในจังหวัดเชียงรายครับ